เลย ไปเลย เห็นอ่ะ เรียกมาเลยจะเลยจะเลย
เรามาจับตาดูนะคะ
จะเลยมานี่
เรามาจับตาดูชีวิตของเด็กเรียนม สี่ นะคะ
เงาไป
ไอ้บ้า มันเนียนอ่ะ
ที่กำลังเติบโต
อยู่ไปเรื่อย
เด็กเรียนม สี่ ที่กำลังเติบโตนะคะ
เฮ้ยยังเพิ่ง
เด็กเรียนมสี่
รู้ตัว รู้ตัวแล้วอย่าเพิ่งมา
เหยื่อรู้ตัวแล้ว
ดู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 จากคนได้แรงที่สุดดูเสื้อส้มดูเสื้อส้ม
เด็กเรียนมสี่นะ เด็กม สี่ ที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ นั่นคือผู้ปกครองที่ท่านที่น่ารัก
อยู่เขาออกแล้วอ่ะเขาเลยกำลังจะนั่งแกแกว่าเขาเจอคนนี้เขาไม่กล้านั่งเลยอ่ะ
เอ้ยผู้ปกครองมาแล้ว อย่างดีค่ะอย่างดี
พอคนเขาเดินออกมา
แกแกดูอีฮิวอีฮิวมันรู้ตัว แกอีฮิวมันรู้ตัว
พอรู้ตัวแล้ว
แกดูคลิปนี้ดิแกคลิปนี้สุดยอดมากเลยอ่ะ
ฆาตกรรมฆาตกรรมในเพลิงศพ
เน้นเน้น เน้นไปที่คนเสื้อชมพูค่ะดูเขาจะจูบกันแล้ว
หมูตัวต่อไปที่จะถูกเชือดนะ
อะไรเขาดูคลิปกันอยู่มาดูดิ
รู้ได้ไง รู้ได้ไงอ่ะ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนะคะโดนอีกแล้วนะ ยังไม่เลิกค่ะก็ ฆาตกรรมในเพลิงเงามืด
เรียกเป็นหมอ บอก
หมอกเรียกเดียให้หน่อยหมอก
เขาไม่ชอบเลย แกก็ยิ้ม